โอเคครับผมก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่ผมแอลนะผมวันนี้อยู่ในแบบ Star Tower Defense นะผมอยู่ในเกม Roblox นะผมก็วันนี้ มีการรีวิวตัวละครตัวใหม่ครับผมที่หลุดมาใหม่3ตัวที่เห็นนะผมตอนนี้นะก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูก่อนว่าตัวนี้เป็นตัวอะไรเนาะซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่3ที่ผมเห็นในนี่นะครับผมในอัปเดตหลังนะครับผมทยอยมาเรื่อยๆเลยนะ ก็เป็นตัว6ดาวผมเป็น6ดาวในตู้ Z นะผมสุ่มได้เฉพาะตู้ Z นะครับ ก็จะมีมา1ตัวมันมี3ตัวเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมไอตัวนี้ก็อยู่ในตู้ Z ตอนนี้สุ่มได้ตอนนี้ก็คือตอน 2:30ครับผมตอนนี้นะ 2:30สุ่มได้ผมแจกรอบซึ่งผมก็มีแล้วนะผม เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูว่าตัวนี้สำหรับแอนตี้ฮีโร่นะผมแอนตี้ฮีโร่ก็คืออยู่ในเรื่อง My Hero Academia ผมตัวนี้มีความสามารถยังไงนะผมก็เป็นตัวตีธาตุเหมือนเดิมครับผมตีธาตุอีกแล้วนะ6ดาวใหม่จะตีธาตุทุกตัวเลยผม แล้วก็อีก2ตัวนะผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูสักนิดนึงงั้นบอกได้แค่ชื่อนะผมอาจจะไปรูปได้มีแค่บางตัวผม ตัวแรกนะผมมาเมื่อตอน5 ทุ่มทุกคนเห็นไหมเวลา5 ทุ่มนะครับผม มันจะเป็นคล้ายๆกับเบจิต้านะหน้าตาเหมือนเบจิต้านะมากเลยเป็นร่างของเบบี้นะเบจิต้าร่างเบบี้ตัวนี้นะไม่สามารถใช้ พัฒนาได้นะผมเป็นร่างเฉพาะนะผมก็คือสุ่มได้จาก6ดาวเท่านั้นนะครับผมตัวนี้นะผมลองทำอีโวแล้วมันลองทำไม่ได้นะผมก็ สุ่มทันก็สุ่มครับผมสุ่มไม่ทันนะก็คือตอน5 ทุ่มนะผมเพิ่งมาเปิดดูตอนตี 2ก็ได้ตู้หนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่ง จะเป็น เดี๋ยวผมหาแป๊บนึงนะ นี่ครับผม Marker Master นะผมตัวนี้นะ Marker Master คือตัวนี้ผมก็ไม่เคยได้ยินชื่อเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าคือตัวอะไรเหมือนกันเดี๋ยวรอดูอีกทีนึงว่าเขาตัวอะไรนะผม Marker อะไรเนี่ยนะ เพราะเราคุ้นชื่อกับตัว6ดาวใหม่ๆหมดแล้วเนาะ เนี่ยมันจะไม่มีตัวแบบ คุ้นๆเลยก็จะเป็นตัวชุดใหม่นะผมก็จะมี3ตัวที่เข้ามาผมก็จะเป็นMarker Marker ไอ้ Marker นี่คือหน้ากากอะไรสักอย่างนะ Marker Master นี่คืออะไร เดี๋ยวก็ต้องโลนะผมตัวไหนหน้ากากนะผม แล้วก็จะเป็นอินตี้ฮีโร่มานี่ก็คือรอบที่ผมสุ่มนะผมก็ช่วงเวลา 2:00นะผม ก็มี3ตัวมานะผมตอนนี้ก็ซึ่งเขาเพิ่งปล่อยมาเรื่อยๆนะผมก็ชุดแรกที่มันปล่อยมาเขาก็สุ่มๆกันไปก็ไถหนอมเพชรไว้ก็โอเคครับผมแต่ผม เพชรตัวหลักผมหมดไปแล้วนะครับผมต้องมาใช้ตัวรองเล่นแล้วนะคือตอนนี้ก็ เดี๋ยวผมก็ต้องสุ่ม เก็บ quest damage แล้วเพราะว่าตอนนี้เพชรเริ่มหมดแล้วครับผมตอนนี้นะค่อนข้างจะหมดมาเราไปรีวิวตัวละครแอนตี้ฮีโร่เลยดีกว่าเพราะตอนนี้ผมได้มาเนาะก็เป็น ตัวละครเวล1นะผมเดี๋ยวพาไปดูกันว่ามันค่าอัปเกรดยังไงเป็นตัวเนื้อเรื่องได้ไหมต้นเกมได้ไหมจากดูทรงที่ผมเห็นนะก็คือใช้เงินในการวางเนี่ย1,020ซึ่งผมว่าต้นเกมยังเล่นยากอยู่นะแต่กลางเกมอาจจะเล่นได้เรื่อยๆเพราะระยะค่อนข้างจะเยอะ บวก damage อีกแล้วก็5วิโจมตี1ครั้งเป็นตัวตีธาตุไฟนะผมตัวนี้นะแอนตี้ฮีโร่โอเค มาเดี๋ยวไปรีวิวกันเลยดีกว่า ก็มีด่านใหม่เข้ามานะผมเป็น training นะครับผมก็เราไม่ต้องไปฟาร์มตังอะไรแล้วเนาะเข้าไปสามารถวางได้เลยซึ่งเป็น map ที่เหมาะกับ stream ยูทูบเบอร์หลายๆคนที่รีวิวตัวละครนะผมคราวนี้เราไม่ต้องไปเก็บตังอะไรแล้วนะเพราะว่าเราสามารถปุ๊บมาวางได้เลยเพราะเขาจะให้เงินมาพร้อมเลยนะครับผมค่อนข้างสะดวกสบายสำหรับ เราๆนะผมสำหรับคนรีวิวนะครับผมสายรีวิวทั้งหลายนะครับผม ตอนนี้ก็จะเห็นว่าจะมาประจำแต่แบบนี้นะก็คือแบบด่านเดียวเลยเพราะว่าเป็นด่าน training ที่น่าจะสะดวกสบายสุดสำหรับเราๆนะครับผมโอเค มา เดี๋ยวเข้ามาดู map มันเดี๋ยวผมจะบอกนิดๆหน่อยก็ได้ map นี้มีอะไรบ้างนะผมมันเป็น map training นะ ก็เนี่ยครับผมมาแล้วปุ๊บนี่คือบอร์ดตั้งค่านะผมเราจะตั้งค่ามอนยังไงนะผมก็ มอนเลือด500ผมเป็นสถานะแข็งแกร่งธรรมดามินิมอสแล้วก็แยกล่างไอ้พวกนี้มีทุกสถานะบอสแข็งแกร่งแอร์ระเบิด heal elemental rage นะผมมีทุกชนิดเลยนะที่อยู่ในเกมส่วนโหมดผมแนะนำให้เป็นโหมดปกตินะผมเพราะเลือดมันจะ fix อย่างนี้เลยนะถ้าเราเล่นยากก็คือโหมดมันก็จะเลือดมันจะคูณ2คูณ3ไปก็ว่าตามนั้นนะผม speed ก็คือความเร็วในการวิ่งของมอนนะผมแล้วก็อันนี้ path ก็คือทางนะผมมันจะออกมาทางไหนนะก็มันจะมีทั้งหมด3ทางนะผมตรงนี้1ตรงนี้2ตรงนี้3นะผมมี3ทางนะโอเค มาเดี๋ยวผมจะเริ่มวางกันเลยก่อนนะกันเนาะผมขอวางก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยมาดูการตีนะครับ ระยะก็ประมาณนี้ผมใช้เงินในการวางก็1,020นะผมก็วางประมาณนี้เนาะ เว้ย ว้าวทำไมโมเดลเพิ่งโหลด โอเคผมสำหรับตัวนี้เป็นตัวตี circle นะครับผมสังเกตไหมว่าเป็น circle นะเดี๋ยวผม spawn มอนออกมานะ ด่านนี้มอนเลือด500นะผมขอเพิ่มเลือดให้เขาก่อนนะครับผม ประมาณ1,400 spawn นะครับ อ่ะวิ่งมาแล้วนะเดี๋ยวผมเปิดเอฟเฟกต์ให้ วิ่งมาแล้วจะช้าๆหน่อยผมก็เป็นอะไรที่ดีเนาะสำหรับสายรีวิวเราก็ไม่ต้องอะไรมากผมว่าสะดวกดีนะโหมดนี้ ก็จะตีเป็นปุ๊บตีติดเลือดไหลนะทุกคนนะตีติดเลือดไหลนะตัวนี้นะ โอเคเดี๋ยว spawn มาอีกสัก2ตัวแล้วกัน ไม่ขึ้นนะ โอเคมาแล้วเป็นตัวตีธาตุไฟนะผมเป็นสถานะธาตุไฟนะผมตัวนี้นะ ก็เหมือนกับพวก ตัวพวกรีไวครับผมเหมือนพวกรีไวนะ โอเคเดี๋ยวอัปเกรดกันเลยดีกว่าเนาะ ตัวนี้ไม่ค่อยเหมาะในเรื่องเท่าไหร่เพราะว่าใช้การเงินอัปเกรดค่อนข้างจะเยอะนะผมขั้นแรกนะผมขั้นที่1นะผมอัปเกรดใช้เงิน 2,000 นะผมก็บวกระยะมาอีก5นะผมแล้วก็ damage อีก 1,200 นะผม เวล1นะครับ ปึ้ง โอ้ยอ่ะครับอัพได้ประมาณ5ขั้นครับผมได้5ขั้นนะ อันนี้น่าจะไปลง Infinity ผมว่าน่าจะเหมาะกว่านะเพราะว่ามัน ระยะไม่ค่อยจะดีเอ้ยไอ้นี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่การเล่นการวางเนาะมันแพงไปหน่อย ขั้นที่2นะผมใช้เงิน 4,000 นะผมบวก damage 2,000 ระยะอีก5นะผมโอเคขั้นต่อไปเป็นขั้นที่3นะผม ขั้นที่3จะเปลี่ยนท่าโจมตีเป็นบัตร slash แลนเชอร์ใช่ไหมท่าฟันดาบอะไรของเขาแหละติดเลือดไหลหมดเลยนะครับ skill ใช้เงินอัปเกรดอยู่ที่ 5,000 damage บวก 3,000 ระยะ5ก็จะเป็น circle แบบเดิมเดี๋ยวผมจะพาไปดูท่าใหม่กันนะครับผม spawn มาก่อนเยอะๆมา ขอดูท่าหน่อย กูจะไปฟันอย่างนี้เลยเหรอโอ้ท่าฟันรอบทิศตัดรอบทิศ ขอเพิ่ม speed มาหน่อยแล้วกัน ก็ท้าฟันแบบนี้นะตี5วินะผม ขอเพิ่ม speed ให้มันหน่อยมันเดินช้า ค่อนข้างเป็นตัวตีหมูค่อนข้างจะดีนะ โอ้แอนิเมชันเท่อยู่นะครับผมตัวนี้นะตี โอเคเดี๋ยวมาดูขั้นท้ายกันหน่อยกันขั้นที่4นะครับผมใช้เงิน 7,050 แพงมากเลยนะตัวที่ผมไม่แนะนำไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ไม่ค่อยเหมาะกับการเล่นเท่าไหร่เลย damage บวกอีก 5,000 แล้วก็ขั้นสุดท้ายก็จะเป็นใช้เงิน 8,000 นะผมแล้วก็จะเปลี่ยนท่าเป็น Face Intro U น่าจะเป็นสถานะอะไรอย่างนะครับผม เดี๋ยวขอลองปล่อยมาก่อน คือเลือดมันน้อยเกินไปเนาะเดี๋ยวผมขอเพิ่มเลือดให้ unit แป๊บนึงนะครับ สักครู่ โอเคสัก 20,000 น่าจะไหว ไม่ตายแล้วทีนี้ ปูแต่มันวิ่งเร็วอะเดี๋ยวผมขอลด speed มันหน่อย สังเกตว่าเลือดไหลค่อนข้างจะแรงมากเลยนะทุกคนเห็นปะตีปุ๊บเลือดไหลปั๊บทันทีเลยนะ เนี่ย ปึ๊ก วิหนึ่งปุ๊บโดนเลือดไหลเลยนะค่อนข้างจะแรงนะครับผมบอกเลยนะ อ่ะขั้นสุดท้ายกันเลยดีกว่าเรามาดูท่าเปลี่ยนไอ้ทรงตีจะเปลี่ยนได้ไหมจะบวก damage 14,000นะผมเป็นตัว Infinity นะตัวนี้คิดว่า เฮ้ย ว้าวเป็น AOE รอบวง ก็คือหูทั้งวงเนี่ยระยะเยอะมาก เช็ดเค <laughs> หุย อันนี้เท่จริงอันนี้คือระยะเยอะเยอะมากเว้ย ให้ทุกคนดูที่ระยะนะผมตอนนี้ คือ9วิโจมตี1ทีนะทุกคนสังเกตเลยนะ คือ damage อยู่ที่ 26,000 26,000นะผม9วิโจมตี1ครั้งระยะอยู่ที่77นะครับผม.2นะ แล้วตีวงกว้างมากๆอ่ะผมจะให้ดูนะ คือมอนออกมาตายทันทีเลยนะผมขอ เพิ่มเลือดก่อนนะกันเพราะว่ามันจุดเดียวตายอยู่แล้วเนาะมันเลือดเยอะเกิน โอเคคราวนี้ไม่ตายละ หุยสถานะใหม่ปะเนี่ยเดี๋ยวทำไมมันไหลเร็วจังอะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ damage มันเท่าไหร่นะ 20,000 กว่าผมขอเพิ่มเลือดสัก 100,000ได้ไหม อ่ะผมเพิ่มเลย100,000แล้วกัน โอ้โห คือสังเกตได้ว่าเลือดไหลเป็นน้ำเลยนะ เดี๋ยวผมขอเอามอนแข็งแกร่งมาก่อนนะ Stronger spawn ตัวนี้ยังไม่โดน หายไปแล้วนะ30,000เกือบ30,000ดูเลือดลดดิ4 2โหเป็นสถานะติดเลือดไหลแต่วงโคตรขี้โกงครับผม ผมพูดเลยตัวนี้ติด meta แน่นอนในการลงไอ้เนี่ยนะลง Infinity นะเพราะดูวงนะ ทุกคนดูที่วงมันนะเห็นไหม คือกว้างมากเว้ยคือแบบกว้างแบบกว้างจัดๆเลยกว้างแบบ77นี่ใหญ่เยอะกว่าโทโดโรกินะโทโดโรกิเท่าไหร่เองอะใช่ปะ ใช่ไหมโทโดโรกิประมาณ60 66ป่ะวะ หรือ70กว่าๆผมจำไม่ได้นะแต่คือวงใหญ่กว่าโทโดโรกิเยอะมากอะแล้วแถมตีติดเลือดไหลเว้ยแล้ววงขนาดนี้มันไม่ใช่น้อยๆนะ ผมว่าตัวนี้อาจจะติด meta แบบชิวๆเลยครับผม เดี๋ยวผมขอหาตัวมันเก่งๆหน่อยนะเอาตัวบอสมาหน่อย mini boss mini boss มา โอ้โห mini boss ก็ไม่รอดนะครับผมถ้าเจอสถานะนี้นะ เอาบอสมาได้ไหมอ่ะ เอาบอสดีกว่า โอ้โหบอสก็ไม่ไหวว่าเลือดมันน้อยอ่ะผมขอเพิ่มเลือดมามากกว่านี้เนาะ คือเลือด100,000เอาไม่อยู่จริงๆว่ะ600,000ได้ไหมอ่ะ650,000อ่ะแล้วกัน พอเลือดมันน้อยมากมันโดนละลายเลยอ่ะ มันต้องแบบนี้ถึงจะเห็นหน่อยเห็นภาพหน่อย ดูนะ นี่คือเลือดเยอะกว่าหลายเท่าเลยนะคุณนะสังเกตที่เลือดนะนี่คือไม่ได้ buff เออร์วินด้วยนะครับผม เนี่ยเลือดไหลขนาดนี้แล้วนี่พี่ที่ประมาณ wave 6กว่าๆ wave ไปท้ายอ่ะมัน damage ชิวๆเลยเว้ย ป่ะคือมันตีสถานะแบบมาต่อเรื่อยๆเลยมันเติมสถานะเรื่อยๆเลยเห็นปะ เนี่ยเลือดไหลหมดปุ๊บเติมทันทีเห็นไหมทุกคนสังเกตว่าเลือดไหลปุ๊บเติมทันทีเลยเห็นปะตีทันทีเลย คือเลือดไหลในสถานะนี้มันอยู่ค่อนข้างจะนานนะครับผม ประมาณไม่นานมากนะประมาณ 5-6 วินะความจริงเลยสังเกตตรงนี้นะ เนี่ยตายแล้วนะตรงเนี้ยตีปุ๊บเขาไม่ตีต่อนะเขาตีปุ๊บตายเลยนะ เนี่ยเดี๋ยวมันโดนตัดเลือดไปเนี่ยเห็นปะตายเลยนะเห็นปะคือตีแบบ9วินี่เว้นช่วงได้พอดีเป๊ะๆเลยนะคือแบบสถานะเลือดไหลหมดปุ๊บต่อทันทีเลยนะตีทันทีเลยนะแล้วยิ่งมีโหนดดำ slow อีกอะ ค่อนข้างจะเป็นตัวที่ดีนะผมแต่มันข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันไม่ได้ตีแอร์นะผมอย่าไปหวังอะไรกับพวกนี้นะเพราะมันโกง มันระยะมันโกงแล้วเนี่ย แค่วงมันก็โกงพอแล้วแล้วมันตีเป็น AOE แบบคือสถานะส่วนใหญ่มันจะไม่โกงแบบนี้นะ ส่วนใหญ่อะนะเพราะติดไฟหรือติด freeze ของโทโดกินี่ว่าโกงใช่ไหมผมว่าตัวเนี้ยน่าจะโกงกว่านะผมเพราะมันเป็นเลือดไหลเว้ยสถานะเนี้ยจะทำให้เลือดไหลเร็วกว่าเว้ยไฟอะติดนานกว่าอะไฟอะติดนานกว่าแต่มันลดช้าแต่อันเนี้ยเลือดไหลมันจะลดเร็วเว้ยมันจะเลือดลดไวไหมแต่สถานะมันติดแป๊บเดียวมันก็ลดหมดแล้วไง คือตอนแรกเรามีสถานะไฟสถานะเลือดไหลก็จะเป็นคาเนกิใช่ไหมคือตอนนี้ตัวนี้มันเป็นล้มคาเนกิแทนเราไปตัวนี้เป็นสถานะที่ดีที่สุดในเกมนะครับ คิดว่านะ ตัวนี้จะเป็นตัวสถานะติดสถานะที่ดีที่สุดในเกมนะตอนนี้นะครับผม meta ใหม่แล้วแหละดูทรงเดี๋ยวลอง live stream ผมต้องไปเล่นบ้าง โอเคครับผมสำหรับคิดเห็นยังไงกับวิดีโอนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์นะผมใครมาใหม่ก็ฝากกด Subscribe ด้วยผมสำหรับ แอนตี้ฮีโร่ตัวนี้ผมเป็นอยู่ในเรื่องMy Hero Academia นะผมก็ซึ่งน่าสนใจมากเลยผมชอบมากเลยนะตัวนี้นะตอนแรกก็ไม่ได้อะไรเห็นมันแบบ base มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันไม่เหมาะกับต้นเกมเนาะแต่เป็นตัว Infinity ที่ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะถ้าเจอแบบนี้นะ ผมค่อนข้างจะเอาไปลองเล่นดูนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาเจอกันใหม่วิดีโอหน้าผมวิดีโอหน้าจะเป็นวิดีโออะไรเกี่ยวกับฮีโร่ตัวไหนเอ้ย ไอ unit ตัวไหนครับผมก็รอติดตามชมมาได้เลยครับผมคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับผมค่อนข้างจะนานแล้วนะ โอเคมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า